สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้พามาเดินเล่นกันนะคะ ที่ตรงนี้เรียกว่าฟาสหนักใช่ป่ะ ฟาสหนักเนาะ เห็นไหมคะสีเหลืองเต็มไปหมดเลยคือดอกอะไรนะ วาซิส
Löwenzahn.
Löwenzahn นะคะ มาเดินเล่นด้วยกันนะคะ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ค่ะ โอเค สวยงามมากๆเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราเดินออกกำลังกายกันนะคะ ยามเช้านะคะ วันนี้มีแสงแดดนะคะ มาชมบรรยากาศที่สวยงามด้วยกันนะคะ วันนี้เราเดินกันทั้งหมดนะคะ แปด กิโลเมตรค่ะเพื่อนๆนะคะ มาดูความสวยงามระหว่างทางที่เราเดินออกกำลังกายด้วยกันค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นเส้นทางสำหรับปั่นจักรยานนะคะ โดยเฉพาะเลยค่ะ แต่ว่าเราเดินตรงนี้เพราะว่าเราต้องเข้าซอยข้างหน้าค่ะ ฮัลโหลชาสลี สวยเนาะ
หล่อเนาะ สวย Noch nicht, noch nicht an. เย้ Gut. <laughs> Du wie groß und stark. So weiter laufen. ไปเก็บมั้ง นี่อะไร
Eine Zebra von äh, Milan.
โอ้สวยอะบลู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  ไปเดินกลับบ้าน ไปไหนคะ กลับบ้าน <laughs> หิวแล้ว
Ah ja. Ja. Das ist eine gute Investition.
ทางด่วน ค่ะ อันนี้ทางไม่ด่วน ทางด่วนสวิตนะคะ จะอยู่ข้างล่างค่ะ ปกติแล้วถ้าเวลาอยู่บ้านหรืออยู่ใกล้ๆใกล้ตรงนี้นะจะมองจะแทบไม่เห็นเลยว่ารถทางด่วนอยู่ตรงไหน คือเขาซ่อนอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ เราเดินข้างบน Landing เชิญ อือฮะโซเชิญ อากาศดีมีแดดค่ะก็เลยได้ตากผ้านะคะอาหารกลางวันของเราวันนี้ ทาดาพ่อครัวหัวป้า <laughs> วันนี้นะคะกิน คอหมูย่างนะคะ คอหมูสเต็กคอหมูแล้วก็ไส้กรอกนะคะเพราะว่าคอลินเขาไม่ทานไขมันนะคะก็เลยกินแต่ไส้กรอกค่ะ
Was willst du machen?
ไหนโนอาทำอะไรน่ะ โอ้โหโอ้โห
Jetzt willst du anschauen, kannst du anschauen.
โอ้โห เวม <laughs> อะไรไปเถอะ กูจ็อบ
Mhm.
Du musst halt eben Luft anhalten.
อาหารกลางวันกับเพื่อนๆวันนี้สเต็ก mit Nudeln
Oben.
กับสลัดนะคะ โอ้ อันกัวเตะค่ะ
Kann so etwas Ja, pro Tag.
ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ตอนนี้ก็ทาน อาหารกลางวันกันค่ะทานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป
Aber nicht so viel. Aber nicht
Du jeden Tag?
บ้านพ่อกับแม่กันนะคะ
Wasser, Tee
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่
Wasser, Tee.
und
ะ
Süßes Getränk.
บ๊ายบาย
Eben.
บ๊ายบาย
Und wie viel Süßgetränk trinkst du? Ein Glas, zwei Glas?